สวัสดีครับ อยู่กับโชคอุทัยเจริญทรัพย์นะครับพี่น้อง พามาดูรถสามล้ออีตุ๊กตุ๊กครับพี่น้องสามล้ออีตุ๊ก เอกสารครบเบิดครับพี่น้อง มีเล่มครับพี่น้องมีเล่ม เพิ่นว่าสิขายนะครับพี่น้อง ราคาบ่แรงปานใดครับ ราคาไม่แรง เบิ่งครับพี่น้อง สามล้ออีตุ๊กตุ๊กครับพี่น้องสามล้ออีตุ๊กตุ๊ก ใครอยากได้ครับคอมเมนต์เข้ามาได้โทรสอบถามได้ครับพี่น้อง ใครอยากเอาไปเฮ็ดประดับด้านก็ได้ครับประดับด้าน นี่ครับพี่น้อง สามล้ออีตุ๊กตุ๊กครับพี่น้องใครอยากได้ก็ ติดต่อโชคไทยได้คือเก่าล่ะครับพี่น้อง โทรสอบถามได้คอมเมนต์เข้ามาได้ครับพี่น้อง รถเพิ่นก็ยังงามเลยครับพี่น้องมึง เอกสารครบเบิดครับพี่น้อง ราคาไม่แพงครับพี่น้องราคาไม่แพง เกียร์สี่เกียร์ครับพี่น้อง คันนี้ติดแก๊สครับพี่น้องมันติดแก๊สมา สำล้ออีตุ๊กครับพี่น้องติดแก๊สมา เกียร์เขาได้เบิดครับพี่น้อง ไม่มีหลุดไม่มีร่อนครับพี่น้อง แล่นดีครับพี่น้อง ติดแก๊สครับพี่น้องติดแก๊สลงเล่มแล้วครับพี่น้องล่มเล่มแล้ว เครื่องกับพ่อไปพ่อมาเนี่ยครับพี่น้องเครื่อง ก็ถือว่าดีอยู่เด้ครับพี่น้องก็ถือว่าดีอยู่เครื่อง เบรกเพิ่นก็ดีอยู่ครับพี่น้องเบรกเพิ่นก็ดีอยู่ เกียร์ดีครับพี่น้องเกียร์ดีเครื่องก็ดีครับพี่น้องเครื่องก็พอไปพอมานี่ครับพี่น้อง ก็ตามสภาพแล้วครับพี่น้อง ราคาไม่แรงครับพี่น้อง สุขไทยเปิดไป33ครับพี่น้อง ไผอยากได้ครับพี่น้องก็โทรสอบถามได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมไปติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องเพจโชคไทยนะครับพี่น้องโชคไทย ติดตามได้ครับพี่น้อง ราคา33,000ครับพี่น้อง ไผอยากได้ครับพี่น้อง ติดต่อโชคได้ได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอกสารครบเบิดครับพี่น้องเอกสารครบเบิด ใครอยากได้ก็โทรสอบถามได้คือเก่าแล้วครับพี่น้องติดต่อได้ก็ ฝากกดไลค์ด้วยครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe ให้โชคไทยด้วยนะครับอย่าลืมติดตามด้วยครับพี่น้อง